จังหวัดกาญจนบุรีประชุมคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปีโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรีภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมแควน้อยชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมการประชุมคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีนางจิรภาสินธุนาวา รองปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม และร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ คณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากปัจจุบันมีการเพิ่มหน่วยงานและขอบเขตการทำงานที่เพิ่มขึ้น จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อพิจารณาและกำหนดแนวทางเนื้อหารูปแบบ การจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ตามห้วงเวลาที่กำหนดไว้ พร้อมทั้งแต่งตั้งบุคคลหรือคณะบุคคลเพื่อดำเนินการอื่นใด ให้บรรลุตามแนวทางและดำเนินการอื่นๆ ตามที่คณะทำงานมอบหมาย สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อพิจารณาหัวข้อการนำเสนอเนื้อหา และรูปแบบการจัดทำรายงานประจำปี โครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี และแผนการดำเนินงานในการจัดทำข้อมูลเนื้อหา และรูปแบบการจัดทำรายงานประจำปี รวมถึงวิธีดำเนินงานและแหล่งงบประมาณ ในการจัดทำรายงานประจำปีอีกด้วย